ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
เด็กต่างจังหวัดที่ตามหาความฝันอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอกับมาดามดันนะเขาเขามาตามตัวเราที่บ้านเราอะไรเงี้ย
มีฉายาด้วยอะไรอีสานอีสานทุกอย่าง
อ๋อมีฉายาด้วยฮะคนแถวบ้านเรียกบักหมาฮะใช่ฮะ
ค่ะแล้วเป็นยังไงคะพลอยต้องร่วมงานกับน้องโอ
ดีใจมากเลยนะคะที่ได้ร่วมงานก็ ก็ห่างหายกันไปพักนึงแล้วจากเอ่อละครเอ้ยรักของสยาม
ค่ะแล้วน้องโอเราต้องมาร่วมงานกับพี่สาวที่สนิทมากคนหนึ่งยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับได้ได้ทำงานกับพี่พลอยอีกเพราะว่าแบบว่าเราจริงๆเป็นครั้งแรกด้วยที่ได้ร่วมงานแบบละครกับพี่พลอยอะไรเงี้ยปกติจะเล่นหนังกับพี่พลอยอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ดีใจครับ
ค่ะจะมีเคอะเขินกันไหมวันนี้เรื่องนี้ต้องต้องมีแบบว่า
มีบ้างเนาะ
เขินไหมพี่
คงจะมีบ้างอะแบบไม่คุ้นไงไม่เคยเล่นเป็นคนรักมันก็แบบอาจจะมีแบบเขินบ้างอะไรเงี้ย
ครับเจ๊ดันในเรื่องนี้จะดันยังไงบ้างพี่พลอยสนุกสนานกันขนาดไหนครับบทบาท
ก็เป็นผู้จัดการดาราก็ดันทุกอย่างแล้วก็โอ้เป็นเด็กที่แบบเราไปหามาจากอีสานอะไรเงี้ยแล้วก็จะมาปั้นเป็นนักแสดงใช่ก็ดันสุด
แล้วมันจะเป็น comedy หรือว่ายังไงคะ
คือมันจะเป็นมัน romantic comedy ฮะแต่จริงๆก็มีมีมีส่วนของแบบ
ดราม่าเล็ก
ดราม่าเล็กน้อยอะไรเงี้ยก็มีด้วยฮะ
แต่ส่วนมากจะเป็นแบบ comedy อะค่ะแล้วก็เป็นแนวสนุกสนานแล้วก็เฮฮาอะไรเงี้ยเรื่องราวจะมีแบบเยอะมากๆก็ถ้าใครแบบ เคยชอบละครแนวแบบผู้ใหญ่ลีนางมาอะไรเงี้ยน่าจะชอบเรื่องนี้ค่ะ
เริ่มถ่ายหรือยังคะตอนนี้
พรุ่งนี้วันแรก
น่าจะได้เห็นกันเมื่อไหร่คะ
ยังไม่ชัวร์เหมือนกันครับว่าจะได้เห็นเมื่อไหร่ใช่ครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มแต่น่าจะปีนี้ครับ ครับ ครับยังไงโอก็ฝากละครเรื่องมาดามดันไว้ด้วยครับยังไงก็จะทำเต็มที่ฮะแล้วก็รับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะโออ่านบทเองว่ายังสนุกเองเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นอีกครั้งนึงได้ร่วมงานกับพี่พลอยด้วยครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะคะ เริ่มเปิดกล้องแล้วตอนนี้ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ก็ลุ้นให้ด้วยแล้วกัน
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว